เศรษฐีนีผู้หยิ่งผยองดูถูกพันเอกต่อหน้าผู้คนทั้งสนามบิน แต่ใครจะรู้ว่าเพียง10 นาทีต่อมาชีวิตของเธอพังทลายต่อหน้าต่อตา จากเกียรติยศสูงสุดกลายเป็นความอับอายที่สุดในชีวิต เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมทุกคนถึงหันหลังให้เธอพร้อมกัน เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุกและไม่กล้าดูถูกใครอีกเลย สนามบินสุวรรณภูมิในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยผู้คน เสียงประกาศตามสายดังก้อง ล้อกระเป๋าลากเสียดสีกับพื้นเงาวับ กลิ่นหอมกาแฟลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมของนักท่องเที่ยว หญิงสาวในชุดแบรนด์เนมหรูยืนกอดอก เธอคือเศรษฐีนีที่ใครๆต่างรู้จัก สายตาของเธอจ้องไปยังชายวัยกลางคนที่ยืนข้างๆ เขาสวมเครื่องแบบพันเอกสะอาดเรียบ รองเท้าหนังดำขัดจนแวววาว เธอหัวเราะเยาะออกมาเบาๆ เสียงนั้นแหลมคมเหมือนมีดกรีดใจ ทหารแก่ๆอย่างคุณมายืนที่นี่ทำไม คำพูดของเธอดังก้องท่ามกลางผู้คนรอบข้าง พันเอกเงียบ สายตาของเขาสงบนิ่ง มือกำกระเป๋าหนังแน่น เสียงหัวใจของเศรษฐีนีเต้นแรงด้วยความสะใจ เธอคิดว่าตนเองอยู่เหนือทุกคน เพียง10 นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนเดินตรงเข้ามา เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังถี่และมั่นคง ทุกสายตาในสนามบินหันไปมอง บรรยากาศพลันเงียบสงัด เศรษฐีนีหน้าเริ่มซีด เมื่อเห็นว่าทุกคนยืนทำความเคารพพันเอกผู้นั้น ชื่อของเขาถูกเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกรงขาม คำสั่งที่หนักแน่นสะท้อนก้องไปทั่วโถงสนามบิน หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย ขาของเธออ่อนแรง เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงความพร่าเลือน เธอก้มลงคุกเข่า ริมฝีปากสั่นพยายามเอ่ยคำขอโทษ แต่สายตาของพันเอกยังคงเยือกเย็น ความเงียบงันที่รายล้อมบีบรัดจิตใจของเธอ กลิ่นเหงื่อของผู้คนรอบข้างชัดเจนยิ่งกว่าเดิม มือของเธอสั่นสะท้านจนแทบจะวางราบกับพื้น เธอไม่อาจมองสบตาได้ เสียงในใจตะโกนว่าหนีไป แต่ร่างกายกลับตรึงอยู่กับที่ ทุกวินาทีที่ผ่านไปหนักอึ้งราวกับชั่วโมงยาวนาน เสียงกระซิบของผู้คนเริ่มดังขึ้นรอบตัว ทุกคำพูดเหมือนหอกแหลมที่ทิ่มแทงจิตใจเธอ สายตานับร้อยคู่จ้องมองด้วยความดูแคลน เหมือนเธอเป็นเพียงตัวตลกในเวทีสาธารณะ เหงื่อไหลอาบขมับ แผ่นหลังร้อนวูบวาบแม้เครื่องปรับอากาศจะทำงานเต็มที่ กลิ่นหอมจากน้ำหอมราคาแพงของเธอ กลับกลายเป็นกลิ่นที่ชวนอึดอัด เหมือนตอกย้ำความผิดพลาดที่ไม่อาจลบเลือน พันเอกก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังชัดเจน หัวใจของเศรษฐีนีเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอก้มหน้าจนแทบซบพื้นหินอ่อน มือสั่นสถานวางแนบกับพื้นเย็นเฉียบ ความมั่นคงของชาติไม่ได้อยู่ใต้เงาเงินของใคร น้ำเสียงของพันเอกหนักแน่นและเย็นเยียบ คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางใจเธอ ทุกอนูของร่างกายสั่นสะเทือนด้วยความอับอาย หญิงสาวพยายามเอ่ยถ้อยคำขอโทษ แต่เสียงออกมาเพียงแผ่วเบาและสั่นเครือ ริมฝีปากแห้งผากจนแทบขยับไม่ได้ ผู้คนรอบข้างยังคงจ้องมองไม่กระพริบ ทุกวินาทีเหมือนพันธนาการที่ไม่สิ้นสุด สายตาของพันเอกไม่แม้แต่จะมองตรง เขาหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงข้างกาย ทุกถ้อยคำของเขาเปี่ยมด้วยอำนาจ ขณะที่ชื่อของเศรษฐีนีเริ่มถูกเอ่ยออกมาในประโยคประณาม เสียงเหล่านั้นดังก้องเหมือนประตูเหล็กปิดใส่เธอ ความภาคภูมิที่เคยมีหายไปสิ้น เหลือเพียงร่างที่คุกเข่าอยู่ท่ามกลางผู้คน หัวใจเธอจมดิ่งลงสู่ความมืด และเธอรู้ว่าเส้นทางชีวิตที่เคยสูงส่งกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตาอย่างไร้ทางหนี เสียงโทรศัพท์ของผู้คนรอบข้างดังขึ้นพร้อมกัน แสงแฟลชจากกล้องมือถือวูบวาบราวกับสายฟ้า ทุกภาพทุกวิดีโอถูกบันทึกอย่างไม่ปราณี ชื่อของเธอกลายเป็นหัวข้อร้อนแรงทันทีในโลกออนไลน์ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของตัวเองดังที เธอกดเปิดด้วยมือสั่น หน้าแรกเต็มไปด้วยภาพเธอคุกเข่า คำด่าและถ้อยคำเยาะเย้ยไหลบ่ามาเหมือนน้ำเชี่ยว หัวใจเธอกระแทกแรงราวกับจะขาดหาย สายตาเบลอจนแทบมองไม่เห็นหน้าจอ เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากกลุ่มวัยรุ่นข้างๆ เสียงนั้นเหมือนล้อเลียนก้องสะท้อนในโสตประสาท พันเอกยังคงยืนสูงส่ง ใบหน้าของเขานิ่งสงบเหมือนภูเขา เขาเอ่ยกับเจ้าหน้าที่ให้จัดการตามระเบียบ ถ้อยคำที่สั้นแต่ทรงอำนาจ เหมือนตัดสายใยสุดท้ายที่เธอพยายามเกาะเกี่ยว เสียงเจ้าหน้าที่สนามบินประกาศชื่อเธอออกลำโพง ตามด้วยถ้อยคำว่าให้พบเจ้าหน้าที่ด่วน ร่างกายเธอแข็งค้าง ทุกสายตายิ่งจ้องมองแรงกว่าเดิม เหมือนมีพันธนาการมัดร่างไว้กลางเวทีประจาน โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้ง ข้อความแจ้งจากผู้จัดการบริษัทใหญ่ที่เธอถือหุ้น เพียงไม่กี่คำสั้นๆแต่เฉือนลึกเหมือนคมมีด หุ้นตกทันทีกรรมการเรียกประชุมด่วน ดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยน้ำตา เสียงรอบข้างแปรเปลี่ยนเป็นเสียงโห่และซุบซิบ เธอพยายามเอื้อมมือไปหยิบมือถือขึ้นกอดแนบอก เหมือนจะปิดกั้นโลกภายนอก แต่ทุกเสียงยังคงถาโถมใส่อย่างไร้ความปราณี ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว รองเท้าส้นสูงที่เคยทำให้ดูสง่า กลับกลายเป็นภาระหนักที่บีบเท้าอย่างเจ็บปวด เสียงตะโกนของใครบางคนดังลอดออกมา นี่หรือเศรษฐีนีผู้ยิ่งใหญ่ในข่าว เสียงหัวเราะกระจายรอบโถงสนามบิน เหมือนคลื่นซัดซ้ำลงบนร่างที่อ่อนแรง หญิงสาวก้มหน้าหนี แต่กล้องมือถือหลายสิบเครื่องยังคงจับภาพไม่หยุด ทุกวินาทีคือการประจานกลางสาธารณะ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความจากสามีเพียงประโยคสั้นๆ อย่ากลับบ้านมา หัวใจเธอเหมือนถูกกระชากออกจากอก ลมหายใจติดขัดจนต้องอ้าปากหอบ ภาพความรุ่งโรจน์ในอดีตผุดขึ้นในหัว งานเลี้ยงหรูหราเสื้อผ้าแบรนด์เนมแสงแฟลชถ่ายภาพ ทุกอย่างที่เคยทำให้เธอภาคภูมิ กลับกลายเป็นเพียงภาพหลอนที่ตอกย้ำว่าไม่มีอีกแล้ว พันเอกหันมามองเพียงครั้งเดียว สายตาคมกริบที่ไม่แสดงความโกรธ แต่มันกลับกรีดลึกลงไปในจิตใจเธอ เหมือนบอกว่าเธอไม่คู่ควรกับเกียรติแม้เพียงเศษเสี้ยว เจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาห้อมล้อม เสียงประกาศซ้ำชื่อเธออีกครั้งดังไปทั่ว ผู้คนเริ่มแตกเป็นสองฝั่ง บางคนโห่บางคนยกมือถือขึ้นถ่ายต่อ แต่ไม่มีใครยื่นมือช่วย หญิงสาวทรุดกายลงอีกครั้ง หน้าผากแตะพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ น้ำตาไหลพรากจนชุ่มสองแก้ม เสียงสะอื้นสถานไปทั่วอก เธอรู้แล้วว่าโลกที่เคยยืนอยู่อย่างสูงส่ง ได้พังทลายลงต่อหน้าทุกคนอย่างไร้หนทางกอบกู้ ข่าวแพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง เว็บไซต์ใหญ่ทุกสำนักขึ้นพาดหัวพร้อมกัน เศรษฐีนีดูถูกนายทหารระดับสูง คุกเข่าขอโทษกลางสนามบิน ภาพเธอที่ก้มหน้าร้องไห้ถูกแชร์เป็นหมื่นครั้งภายในไม่กี่นาที เสียงโทรศัพท์ไม่หยุดสั่น ข้อความจากบริษัทยักษ์ใหญ่ทยอยเข้ามา แต่ละข้อความคือการถอนสัญญา ชื่อของเธอถูกลบออกจากรายชื่อผู้บริหาร ทุกคำประกาศเหมือนค้อนเหล็กกระแทกลงกลางใจ นักข่าวกรูเข้ามา ไมโครโฟนและกล้องเล็งตรงหน้า คำถามแหลมคมดังไม่หยุด รู้สึกอย่างไรที่ถูกสังคมประณาม จะรับผิดชอบกับคำพูดดูถูกอย่างไร เธออ้าปากแต่ไม่มีเสียง ลำคอแห้งผากเหมือนถูกก้อนหินกดทับ เสียงหัวเราะจากกลุ่มคนด้านหลังยิ่งแทงลึก แสงแฟลชวูบวาบเหมือนสายฟ้าไม่สิ้นสุด ทุกภาพถ่ายคือบาดแผลที่สังคมจะไม่ปล่อยให้เธอลืม พันเอกยืนอยู่ไม่ไกล เขาไม่พูดไม่แม้แต่หันมามอง แต่ความสงบนิ่งของเขายิ่งทำให้เธอเจ็บปวด เหมือนโลกกำลังบอกว่า เกียรติที่แท้จริงไม่อาจซื้อได้ด้วยเงิน เสียงมือถือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นชื่อของธนาคาร บัญชีหลายบัญชีถูกอายัด หุ้นส่วนหลายคนถอนตัวทันที ทุกอย่างที่สร้างมาทั้งชีวิตกำลังพังทลายราวกับทรายถูกน้ำซัด หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบขาด ลมหายใจสั่นสะท้าน ภาพลักษณ์ที่เคยสง่างามไม่เหลือแม้เงา สิ่งเดียวที่เหลือคือร่างที่คุกเข่าอยู่กลางฝูงชน กับสายตานับพันคู่ที่จ้องมองอย่างเหยียดหยาม ไมโครโฟนหลายตัวถูกยื่นตรงหน้าเธอ สายไฟพันกันเหมือนกับดักที่บีบคั้นหัวใจ กล้องนับสิบเล็งจ้อง แสงไฟสาดเข้าตาแรงจนแสบ ไม่มีที่ให้เธอหลบซ่อน เสียงเจ้าหน้าที่สนามบินเอ่ยเชิญเธอขึ้นแท่นประกาศ ฝูงชนเบียดเสียดเข้ามาใกล้ เสียงซุบซิบกระซิบกระซาบดังรอบทิศ ทุกคำเหมือนพิษกัดกร่อนประสาท เธอสูดลมหายใจลึก แต่ลมหายใจนั้นกลับติดขัดกลางอก ริมฝีปากสั่น น้ำตาคลอเบ้า เธอพยายามเอ่ยคำขอโทษ แต่เสียงออกมาแผ่วบางจนไมโครโฟนแทบไม่รับ ผู้คนโห่ร้องดังขึ้น เสียงนั้นสะท้อนก้องเหมือนคำพิพากษา เธอต้องกัดฟัน บังคับให้เสียงดังพอจะได้ยินทั่วทั้งโถง ฉันขอโทษ เสียงสั่นเครือหลุดออกมา ประโยคสั้นๆนั้นดังสะท้อนในความเงียบที่อึดอัด แต่ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคำให้อภัย มีเพียงเสียงหัวเราะเย้ยหยันและเสียงชัตเตอร์ ภาพของเธอถูกบันทึกทุกวินาที เพื่อกลายเป็นตราบาปที่สังคมจะย้ำเตือน ชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโอหังและการล้มสลาย เธอพยายามยกมือปิดหน้า แต่เสียงนักข่าวดังขึ้นแข่ง คุณคิดว่าเงินยังซื้อเกียรติได้หรือไม่ คุณจะยังกล้ามองหน้าสามีและครอบครัวอีกหรือ ทุกคำถามเหมือนหอกแหลมแทงทะลุหัวใจ ขาของเธออ่อนแรง ร่างทั้งร่างทรุดลงคุกเข่าอีกครั้งต่อหน้าสาธารณะ เสียงสะอื้นดังออกมาอย่างไร้การควบคุม หยดน้ำตาไหลรดลงบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ ภาพนี้ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ หลังจากภาพถ่ายทอดสดกระจายไปทั่วประเทศ บ้านหรูที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความมั่งคั่ง กลับถูกผู้สื่อข่าวปักหลักเฝ้าหน้าประตูราวกับสนามรบ เสียงกล้องถ่ายรูปดังแชร์ไม่หยุด ทุกการเคลื่อนไหวของเธอกลายเป็นอาหารของสังคม ในห้องโถงกว้างที่เคยเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบ ตอนนี้เงียบงันและอึดอัด สามีไม่อยู่ โทรศัพท์จากครอบครัวเงียบสนิท มีเพียงข้อความสั้นๆที่ถูกส่งมาว่า อย่าเอาชื่อเราไปเกี่ยวข้อง หญิงสาวทิ้งตัวลงบนเก้าอี้หนังสีดำ เสียงสะอื้นสะท้อนก้องในบ้านกว้าง เธอเอื้อมมือคว้าโทรศัพท์ หวังหาคำปลอบใจจากเพื่อนสนิท แต่สิ่งที่พบคือข้อความตัดสัมพันธ์ ขอโทษเราไม่สามารถติดต่อกับเธอได้อีกแล้ว มือของเธอสั่น มือถือร่วงตกพื้นกระแทกเสียงดัง ความว่างเปล่าเริ่มกัดกินจากข้างใน ทุกผนังทุกมุมห้อง เหมือนสะท้อนเสียงหัวเราะเยาะจากผู้คนนับพัน เธอมองไปที่กระจกเงาใหญ่ตรงผนัง ภาพสะท้อนคือหญิงสาวที่โทรมหมดสง่า แววตาที่เคยเปล่งประกายมั่นใจ กลายเป็นเพียงเงาว่างเปล่าที่สั่นสะท้าน เธอแทบไม่อาจจดจำตัวเองได้ กลางดึกคืนนั้น โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นการแจ้งเตือนจากธนาคาร บัญชีทั้งหมดถูกอายัดตามคำสั่งศาล ดวงตาเธอพร่ามัวทันที ร่างทั้งร่างทรุดลงคุกเข่ากับพื้นเย็นแข็ง เสียงร้องไห้สะท้อนในความเงียบมืดของคฤหาสน์ รุ่งเช้าวันถัดมา เสียงเคาะประตูดังทีจนสะดุ้งตื่น เมื่อเปิดประตูออก เจ้าหน้าที่ศาลและตำรวจยืนรอพร้อมเอกสารคำสั่ง ใบหน้าพวกเขานิ่งขรึมไร้ความเห็นใจ โปรดย้ายออกจากบ้านหลังนี้ภายใน7 วัน ถ้อยคำสั้นๆแต่กรีดลึกเหมือนคมมีด หญิงสาวทรุดนั่งกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ทุกอย่างที่เธอเคยภาคภูมิกำลังถูกพรากไปอย่างไม่เหลือชิ้นส่วน เพื่อนบ้านยืนมองจากรั้วบ้าน บางคนแอบถ่ายวิดีโอ เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังลอดมา เธอก้มหน้าหนี แต่ความอับอายแผดเผาไปทั่วทั้งร่าง คฤหาสน์หรูที่เคยเต็มไปด้วยคนรับใช้ ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบว่าง เฟอร์นิเจอร์ถูกขนย้ายทีละชิ้น เสียงไม้ลากไปตามพื้นหินดังเสียดแทงใจ ห้องโถงกว้างที่เคยสว่างไสวกลายเป็นเพียงกล่องว่างเปล่าที่สะท้อนเสียงร้องไห้ของเธอ วันที่7มาถึง รถตู้ของเจ้าหน้าที่มาจอดหน้าประตู เธอถูกบังคับให้ออกไปพร้อมกระเป๋าเดินทางเพียงใบเดียว ทุกสายตาของผู้คนในละแวกนั้นจับจ้อง กล้องมือถือถูกยกขึ้นพร้อมบันทึกภาพ เศรษฐีนีที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้กลายเป็นเพียงเงาแห่งความอับอาย ลมเช้าเย็นเฉียบพัดต้องใบหน้า เธอเดินก้มหน้าออกจากคฤหาสน์ เสียงประตูเหล็กปิดดังปังด้านหลัง เหมือนเสียงตอกฝาโลงฝังชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวลากกระเป๋าใบเดียวไปตามถนน เสียงล้อกระเป๋ากระทบพื้นขรุขระดังสะท้อน แสงแดดแรงกล้าแผดเผาผิวที่เคยถนอมด้วยครีมราคาแพง เหงื่อไหลท่วมจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม แต่เธอไม่มีที่ให้หยุดพัก ผู้คนริมทางจำได้ทันที สายตาหลายคู่ชี้นิ้วและซุบซิบ บางคนหัวเราะเยาะ บางคนยกมือถือขึ้นถ่ายอีกครั้ง ชื่อเสียงที่เคยสั่งให้ใครก้มหัว กลับกลายเป็นตราบาปที่ใครๆใช้ล้อเลียน เธอพยายามเข้าโรงแรมหรู แต่พนักงานเพียงปรายตามอง แล้วส่ายหัวพร้อมคำตอบเย็นชา ขออภัยเราไม่สามารถให้บริการได้ ถ้อยคำนั้นเหมือนประตูหนักปิดใส่หน้า ค่ำวันนั้น เธอต้องนั่งพิงผนังอาคารเก่า แสงไฟถนนส่องลงบนร่างที่หมดแรง เสียงเครื่องยนต์รถวิ่งผ่านไม่ขาดสาย แต่ไม่มีใครหันมามองด้วยความเห็นใจ ท้องร้องด้วยความหิว เธอหยิบเงินสดใบสุดท้ายจากกระเป๋า เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเล็กๆ แต่เมื่อคนขายเห็นหน้า เขากลับกระซิบกับลูกค้าใกล้ๆว่า นี่แหละคนที่ดูถูกพันเอกจนชีวิตพัง เสียงหัวเราะดังตามหลังเธอแม้จะออกจากร้านแล้ว มือที่ถือถุงอาหารสั่นไม่หยุด น้ำตาไหลรินลงแก้ม ทุกก้าวที่เดินคือการถูกจ้องมองด้วยสายตาดูแคลน ในความมืดของค่ำคืนนั้น เธอนั่งกินขนมปังอย่างเงียบเหงา รสชาติขมฝาดติดลิ้น ไม่ใช่เพราะอาหาร แต่เพราะมันถูกกลืนไปพร้อมกับศักดิ์ศรีที่หายไปหมดสิ้น รุ่งเช้าของอีกวัน หญิงสาวเดินเร่หางานไปตามตรอกซอกซอย เสื้อผ้าที่เคยหรูหราตอนนี้ยับยุยี่และซีดจาง รองเท้าส้นสูงแตกจนเดินกระเพลก สายตาผู้คนที่มองตามเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย เธอแวะที่ร้านอาหารเล็กๆริมถนน เสียงหม้อกระทบกระทะดังฉับๆ กลิ่นน้ำมันลอยคลุ้งไปทั่ว เธอเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วว่า รับสมัครพนักงานไหมคะ เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน มองหน้าเธอครู่หนึ่งก่อนหัวเราะหยัน นี่ไม่ใช่เวทีให้คนดังเล่นละครนะ เราไม่รับคนที่ทำให้ร้านโดนด่าเพราะข่าวอื้อฉาว ถ้อยคำเหล่านั้นเหมือนมีดคมแทงซ้ำ เธอก้มหน้าถอยออกมา เสียงลูกค้าในร้านหัวเราะตามหลัง ทุกก้าวที่เดินออกไปเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถนนทั้งสายกดทับลงบนบ่าที่อ่อนล้า ในบ่ายวันเดียวกัน เธอลองสมัครงานเป็นแม่บ้านในโรงแรมเล็ก ผู้จัดการเปิดแฟ้มประวัติพลางจ้องเธอนิ่ง เราไม่กล้าเสี่ยงให้ลูกค้าพบคนที่สังคมต่อต้าน และแฟ้มก็ถูกปิดลงตรงหน้าอย่างเย็นชา หัวใจเธอจมดิ่ง เหมือนถูกปฏิเสธจากทั้งโลก เธอนั่งลงข้างทาง ลมแรงพัดฝุ่นเข้าตา น้ำตาไหลรินออกมาไม่หยุด เสียงรถโดยสารวิ่งผ่าน ป้ายโฆษณาใหญ่ข้างถนนยังคงโชว์ภาพแบรนด์หรูที่เธอเคยถือครอง แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงภาพหลอนที่เย้ยหยัน เธอยกมือขึ้นกุมหน้า ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหิวความเหนื่อยและความอับอาย เย็นวันนั้นท้องฟ้าสีเทาหม่น เมฆหนาทึบปกคลุมเหมือนโลกทั้งใบกำลังเหยียดหยามเธอ หญิงสาวเดินเรื่อยไปจนถึงตลาดสด เสียงตะโกนขายของแข่งกันดังระงม กลิ่นคาวปลาและควันน้ำมันทอดอบอวลรอบตัว เธอหยุดอยู่หน้าร้านขายผัก เจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคน ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อแต่ดวงตาแข็งกร้าว หญิงสาวกลั้นใจเอ่ยขึ้น ช่วยรับฉันทำงานได้ไหมคะฉันยอมทำทุกอย่าง เจ้าของร้านมองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า แววตานั้นปนทั้งความสงสารและความสะใจ งานนี้ต้องตื่นตีสี่แบกของหนักมือต้องเปื้อนสกปรก เธอเคยชินแต่กับของแพงๆจะทำได้หรือ หญิงสาวพยักหน้ารับทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะจากคนงานรอบข้างดังตามหลัง เศรษฐีนีต้องมาเก็บผักแบกตะกร้าฮ่าฮ่า แต่เธอไม่ตอบโต้ เพราะรู้ว่าไม่มีสิทธิ์เลือกอีกแล้ว รุ่งเช้าวันถัดมา เธอถูกปลุกให้ลุกจากพื้นกระสอบเก่าๆมือที่เคยประดับด้วยแหวนเพชร ตอนนี้เปื้อนดินและเศษผักช้ำ ไหล่สั่นสะท้านเมื่อยกตะกร้าหนักขึ้นบ่า เหงื่อไหลท่วมร่างทั้งที่อากาศยังเย็น เสียงหัวเราะเยาะดังซ้ำทุกครั้งที่เธอทำผิดพลาด บางครั้งตะกร้าหล่น ผักกระจายเต็มพื้น เธอต้องก้มเก็บทีละชิ้นท่ามกลางสายตาเหยียดหยาม แต่ละวันผ่านไปช้าอย่างทรมาน ค่าแรงที่ได้มีเพียงเศษเงิน แทบไม่พอซื้ออาหารประทังชีวิต ทุกคืนเธอนอนกอดท้องที่หิวโหย เสียงหัวใจเต้นช้าลงเหมือนหมดแรงจะต้านทาน ในความมืดนั้น ภาพอดีตผุดขึ้นไม่หยุด งานเลี้ยงหรูหรารถยนต์คันงามเครื่องเพชรระยิบ ทั้งหมดหายไปเหมือนควัน เหลือเพียงร่างที่สั่นไหวอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของโลก ชื่อของเธอกลายเป็นคำสอนที่ถูกยกขึ้นบรรยายในห้องเรียน ครูบางคนชี้ภาพข่าวเธอคุกเข่าในสนามบิน แล้วกล่าวกับนักเรียนว่า นี่คือตัวอย่างของความโอหังที่นำไปสู่ความพินาศ ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านกลุ่มคน เสียงซุบซิบก็ดังตามมาไม่ขาด เด็กเล็กชี้นิ้วถามพ่อแม่ว่า นี่ใช่คนในคลิปที่เขาหัวเราะกันหรือเปล่า ผู้ใหญ่บางคนตอบพลางหัวเราะ ใช่แล้วจำไว้ให้ดีว่าอย่าเป็นเหมือนเธอ ตลาดที่เธอทำงานยิ่งเต็มไปด้วยการดูถูก ลูกค้าบางคนตั้งใจโยนเศษเหรียญใส่มือ พร้อมคำพูดเยาะเย้ยว่า นี่แหละมือที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนม ทุกเหรียญที่กระทบฝ่ามือ เจ็บราวกับถูกตอกตะปูลงกลางใจ บางครั้งเธอต้องเดินผ่านป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ ซึ่งเคยเป็นภาพเธอยืนเคียงข้างนักธุรกิจดัง แต่ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยภาพใหม่ ทว่าใครบางคนกลับแอบขีดเขียนกำแพงใต้ป้ายว่า เศรษฐีนีผู้ล้มละลาย คืนหนึ่ง เธอนั่งกอดเข่าข้างร้านขายของเก่า เสียงทีวีจากบ้านใกล้ๆดังลอดมา ผู้ประกาศข่าวอ่านเนื้อหาเรียงราย กรณีหญิงเศรษฐีดูถูกพันเอกยังคงเป็นอุทาหรณ์ นักวิชาการชี้ว่าเป็นบทเรียนของสังคม หัวใจเธอเจ็บร้าวจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาเหม่อลอยสู่ความมืด ทุกคำพูดทุกเสียงหัวเราะ ยังคงก้องสะท้อนในโสตประสาท ไม่มีที่ใดในเมืองนี้ที่ไม่รู้จักชื่อของเธอ และไม่มีที่ใดที่เธอจะหนีสายตาดูหมิ่นได้ เธอเริ่มทนไม่ไหวกับทุกสายตาและเสียงหัวเราะ ทุกตรอกทุกถนนเต็มไปด้วยรอยแผลในความทรงจำ ค่ำคืนหนึ่งเธอลุกขึ้นจากผ้าเก่าๆที่ใช้ปูนอน หยิบกระเป๋าผ้าขาดวิ่นเพียงใบเดียว แล้วเดินออกจากเมืองที่เคยเป็นวังหรูของตน สถานีขนส่งสว่างด้วยแสงไฟสีซีด เสียงเครื่องยนต์รถทัวร์คำรามไม่หยุด ผู้คนลากกระเป๋าเดินทางอย่างเร่งรีบ แต่ไม่มีใครหันมามองเธอเกิน1 วินาที สำหรับทุกคนเธอคือเพียงคนไร้บ้านที่ถูกลืม เธอซื้อตั๋วราคาถูกที่สุด เศษเงินที่เก็บจากค่าแรงแบกผักพอแค่ค่านั่งไปเมืองเล็กๆไกลโพ้น กระดาษตั๋วในมือเปียกชื้นเพราะน้ำตา ขณะที่เธอเดินขึ้นรถ เสียงเด็กชายเบาะหลังเอ่ยถามแม่ แม่แม่นี่ใช่คนในข่าวหรือเปล่า แม่เพียงดึงลูกเข้ามากอด แล้วกระซิบเสียงเบา อย่าพูดถึง รถทัวร์แล่นออกจากสถานี ไฟเมืองค่อยๆเลือนหายไปในความมืด เธอซบหน้ากับกระจกเย็นเฉียบ เห็นภาพสะท้อนของตัวเองไม่เหลือเค้าความสง่างาม มีเพียงผู้หญิงที่แตกสลายและว่างเปล่า เสียงหัวใจเต้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน ลมหายใจยาวช้าเหมือนจะดับลงทุกขณะ ข้างนอกหนทางทอดยาวไม่มีสิ้นสุด ในใจของเธอมีเพียงความไม่รู้ ว่าอนาคตจะเป็นการชำระบาปหรือการจมหายไปตลอดกาล รถทัวร์ค่อยๆชะลอเข้าจอดในเมืองเล็กเงียบสงบ แสงเช้าสีทองสาดลงบนหลังคาบ้านไม้เรียงราย อากาศเย็นสดชื่นกลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างลอยมาแทนควันพิษในเมืองใหญ่ เธอก้าวลงจากรถด้วยร่างที่อ่อนแรงแต่หัวใจกลับสั่นสะท้าน ไม่มีใครจำได้ว่าเธอคือใคร ไม่มีมือถือยกขึ้นถ่ายไม่มีเสียงซุบซิบ มีเพียงเสียงทักทายเรียบง่ายจากชาวบ้าน มากับรถเช้าหรือไปพักข้างวัดก่อนได้ ประโยคนั้นอ่อนโยนกว่าทุกคำที่เคยได้ยินมานาน เธอยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ไม่ใช่น้ำตาแห่งความอับอาย แต่เป็นน้ำตาที่บอกตัวเองว่าโลกยังเหลือพื้นที่เล็กๆให้หายใจ และแม้จะไม่มีบ้านหลังใหญ่ไม่มีทรัพย์สินมหาศาล เธอยังเหลือสิ่งเดียวที่แท้จริง โอกาสจะเริ่มต้นใหม่ ในยามค่ำเธอนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว สายลมอ่อนพัดผ่านทำให้หัวใจสงบ เธอพึมพำกับตัวเองว่า ชีวิตที่เคยสูงส่งได้ตายไปแล้ว แต่บางทีการได้อยู่ต่ำสุดนี่แหละคือการได้เกิดใหม่ แสงไฟในหมู่บ้านค่อยๆดับลง เสียงจักจั่นดังแว่วในความมืด หญิงสาวหลับตาลงด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกถึงคำว่าสงบอย่างแท้จริง